ไม่ต้อง เฮ้ยสวัสดีท่านด้วยนะวันนี้ผมนาย DriverBRB ฟังนะตัวนี้อยู่กับเกม Attack on Titan ซึ่งวันนี้เบียบแขกรับเชิญหนึ่งท่านชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออเปิลนะเขา ผมไม่มีทับ ยังไม่ทันพูดเลย เฮ้ย มันเอาจริงดิเล่นยากไปไหนเนี่ยไททันตัวเนี้ย ผมจะหลอกล่อมัน เฮ้ย เอาจริงดิ ยากนะตัวเนี้ย เฮ้ยตัวนี้มันยากว่ะ รอดอะไร ใช้ตัวแจนเหรอ เฮ้ยตัวนี้จัดการยากจริง อุ้ย เดี๋ยวอย่าแปลงร่างไททันนะใกล้ เฮ้ย เพราะฉะนั้นเมื่อออเปิลตายเราต้องกดปุ่มนี้อะ ได้เลย ไม่ได้กดปุ่มจะกดแล้วแต่ไททันมันเหวี่ยงมาพอดี นี่คือเอเลน เอเลนเป็นฝาแฝดกับอามินผมรู้ได้ไงน่ะเหรอเพราะผมเดาเอาเลย ละบ้าละพบกันตอนนี้พอใช้ตัวเอเลนรู้สึกถ้าไม่มีท่าไม้ตายนี่เล่นมันยากมากสำหรับผมนะ แต่ท่าไม้ตายมันก็ดีอยู่นะ ใช่ไหมเพื่อน ร้องเสียงคำรามเป็นสิงโต เอเลนคือเจ้าป่าไลเนอร์คือเสือ ไททันลิงก็คือลิง ผมจะกดด้วยดีนะผมจะปิดชีพไททันตัวนี้ ด้วยการ โอ้5 ตัว เปิ้ล รอบนี้แล้วว่าเราตายแน่ไททันตัวใหญ่เราไม่ค่อยถนัด เฮ้ยเอาจริงดิเล่นยากไปไหนวะ เฮ้ยโดนจับโดนจับโดนจับ
ควรเลย
โดนจับเอือ ตายด้วยกัน โดนไททันโจมตี มารอบนี้ ค่อยจะไม่ค่อยต่อสู้เพราะอะไร เก็บพลังไว้แปลงเป็นไททัน อ่ะดิงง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 ง ไม่ครับผมล้อเล่นผมไม่ได้จะฟันตรงนั้นของผมแต่ผมจะฟันเอ้ยเอ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว โอเคโดนโดนโดน เบิ้ลอยู่ไหน ไปตรงนั้นไปตรงนั้นมันมี ตัวเล็กตัวเล็กแม่นตาลายแต่ตัวใหญ่อะดิ มันรีไวมันรีไวอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยตัวนั้นตัวนั้นไปจัดการตัวนั้นก่อนสองคอมโบเลย เราล่อเอง เราจะอยู่บนพื้นล่อเองอ่ะมันนี่มัน นี่มันนี่ จะไปจัดการอีกตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวถ้าตายเราก็มีวาระเหมือนกันอ่ะ เอื้อ ฝากลูกเมียข้าด้วย <laughs> แล้วรู้สึกด่าน The City มันจะถนัดกว่านะด่านนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลย อันนี้ไม่ได้ข้ออ้างนะถามเปิ้ลดูเมื่อกี้เล่นอยู่ บางอาจนี่มันขายโรตีอยู่หน้าเซเว่นไม่ใช่เหรอ <laughs> ที่มันอยู่ในส้วมนั่นก็เรียกอะไรอ่ะ ที่มันโผล่มาตอนคนขี้อ่ะ เขาเรียกจงอาง <laughs> จงอางผมต้องช่วงขี้ ไม่ใช่มุกครับเป็นเรื่องจริง จงอางโผล่มาตรงช่วงขี้ ตายอนาถ ตอนแรกก็เปิ้ล เราบอกวิธีฆ่าท่านแบบง่ายๆไหม ตอนแรกอะอยู่บนพื้นใช่ไหมแล้วเกาะไปที่หัวของมันอะเกาะไปที่ผมของมันอะแล้วก็ต่อไปก็กดชิป พอกดชิปเสร็จก็ มันจะไปข้างหลังและเกาะข้างหลังมัน แล้วเราต้องรีบเกาะข้างหลังมันแม้นมันจะหันมา ดูนะ นี่คือตัวอย่าง เกือบแล้ว ไททันตัวเล็กฆ่ายากกว่าไททันตัวใหญ่ไททันตัวใหญ่มันจะเล็งจุดตายได้ง่าย ในการเกาะผมแล้ว I have you do this ไปแล้วด้านหลัง จบแต่ มีปัญหามีปัญหาอู้อะไรนะ งงตอนนี้อยู่ในช่วง งง อยากเจอแอนนี่อ่ะ แต่เดี๋ยวแอนนี่มาจริง ผมไปกดอะไรไม่รู้อ่ะเปิ้ล F เฮ้ยเมื่อกี้แปลงร่างเป็นไททันได้แล้วอ่ะ อ้าว โอเค ไม่เมื่อกี้มันเราไปกดปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะ มันก็เล็งจุดตายให้ แล้วแถมเล่นยากด้วยนะปุ่มนั้นอ่ะ ฝากตัวรับใช้หน่อยเป่าหัวคนแข่งทางเดินหน่อยส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่าน ไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เอเลนในร่างมนุษย์ฆ่าไททันไปเพียงกี่ตัวอยากรู้ไหม2 ตัว ร่างไททันค่ายเป็นเกือบ30 ตัว เอ้ยเป็น40-50อะ เอาหัวของข้างทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เอเลนทำไมวันนี้มันเก่งจังวะ ปกติใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติไม่เก่งเท่านี้นะ เจอดิแล้ว ชื่อเสียงของฉันเลื่องปัน คนมันเทพอะนะ จริงดิ เต็มแล้ว 2 1ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ เอเลนปกติมันไม่ร่างกายพอแปลงเป็นไททันเสร็จไม่แข็งแกร่งขนาดนี้นะ ศพแรก ผ่านไป โอเค น่าจะใช้ได้อยู่ ค่อยๆผ่านบูฟันพร้อมมาเลยฝาแฝด เอเลนฝาแฝด เฮ้ยวิปริต วิปริต วิปริตวิปริตวิปริต วิปริต ฝาแฝดเอเลนได้ตายไปหนึ่งราย ปอกลูกเมีย นั่นไงวิปริต คาร่าลิ ถ้าคุณหาลูกแก้วมังกรครบ7ลูก คุณจะสามารถชุบชีวิตคาร่าลินเพื่อนของคุณได้ <laughs> คาร่าลิน เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยว อ้าว what เออน้ำก็ไม่ได้สะดวก ว่าคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ก่อน สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับลาก่อนครับ